สวัสดีครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ hospital แห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับ หลังจาก ตรวจพบเชื้อ โควิด -19 นะครับ ก็จริงๆก็เดาเอาว่าไม่น่าหนี วันที่ไปทำงาน วันเขาดาวนะครับ เพราะว่าคนเยอะ ก็ ถึงแม้จะอยู่ใน ที่เราระมัดระวังตัวแล้วนะครับ บางทีมันก็เหนือความคาดหมายก็ไม่ทราบติดมาจากอะไรอาจจะในอากาศแหละแต่ผมก็เดาว่าอาการมันใกล้เคียงกับโอไมครอนนะตอนที่รู้สึกว่ามีไข้ต่ำแล้วก็ เหงื่อแตกตอนกลางคืนอยู่ๆก็เหงื่อแตกขนาดอยู่ในอากาศเย็นๆนะครับ ก็ อันนี้เดาเอานะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยว แต่โอเคละมีเชื้อแน่นอนผลเป็นบวกอะไรเงี้ยแน่นอนก็เลยเข้าสู่ มาตรการ การต้องมา เฝ้าระวังกักตัวแล้วก็ดูอาการติดตามผล ก็วันนี้เข้าสู่วันที่2นะครับ มาตั้งแต่เที่ยงคืนของ วันที่5มั้ง ตั้งแต่เริ่มมีข่าวออกข่าวบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยครับเผอิญไปตรวจปุ๊บแล้วก็รีบประสานงานก่อนที่เผอิญโชคดีก่อนที่ตัวเลขของคนจะพุ่งขึ้นไป มันทำให้การ หาที่เข้ารับการบำบัดรักษาเนี่ยมันจะ อาจจะยากนิดนึงแต่ผมมันเร็วเร็วกว่าตัวเลขที่นะตอนนั้นขึ้นมาก็เลยใช้เวลานิดนึงแล้วก็ได้มาที่แห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับ มาก็ไม่มีอะไร ตรวจลงทะเบียนแต่จริงๆที่สำคัญที่สุดก็คือมีการเจาะเลือด เช็คดูแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็โอเคครับได้รับยา ต้านโควิด กินกันเต็มปากเต็มคำนะครับ มื้อแรก12เม็ดมื้อต่อไป12เม็ดแล้วก็ที่เหลือก็5เยอะมาก5มาแรงนะครับ5เยอะ ผมก็พยายามจะถ่ายอะไรที่เป็นตัวเลขไว้เผื่อการเข้าค่ายครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับตัวเองและหลายๆท่านนะครับ ก็พยายามส่องดูดีแล้วกัน นะครับจริงๆก็ฝากอีกอย่างหนึ่งเวลา จริงๆการใช้ชีวิตในยุคโควิดมันยากนะครับผมว่ามันถึงจะติดเชื้อไปแล้วผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องที่ อย่า มุมมองคนด้วยแหละอย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่องหุยเลวร้ายไม่มีความรับผิดชอบผมว่าไม่ใช่แล้วล่ะมันเป็นเรื่องของ การเหนือความเหนือสิ่งที่เรา เหนือสิ่งที่เราจะควบคุมบางอย่างได้ แล้วติดแล้วก็เข้าถูกกระบวนการแค่นั้นเอง บางทีก็ต้องฝากเรื่องมุมมองนะครับไม่ใช่ว่าติดแล้วก็ ชาวบ้านสังคมพาไปมองจริงๆผมว่าหลายๆคนอาจจะติดมุมมองตรงนี้อยู่ ก็ติดเชื้อก็เข้า แต่สำหรับน่าสงสารที่คนที่ติดแล้วไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการได้เนี่ยอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันมากกว่า ไม่ใช่ช่วยกันไปมองว่าให้บ้านนี้ติดช่วยกันประณามไม่ใช่นะครับเป็นการช่วยเหลือหาช่องทางช่วยกันดีกว่า ก็จริงๆก็เป็นห่วงเรื่องกับ เด็กๆเหมือนลูกสาวอะไรเงี้ยแต่ผมมาในเคสก็มีบางครอบครัวก็มีมากันทั้งครอบครัวเป็นรับเชื้อมาก็เลยมาอยู่ใน โฮสพิทอลเหมือนกัน ยังไงก็ฝากกันเรื่องนี้นะครับ อาหารการกินก็ ก็อยู่แต่ในห้องครับออกไปไหนไม่ได้ก็ตามมื้อไปเซเว่นสั่งได้ ส่งวันละครั้ง ก็ โอเคอยู่นอนอยู่ก็ สบายประมาณนึงแต่ว่าความสะดวก จะตามอัธยาศัยเลยก็ยากโดยเฉพาะผมเองผมเป็นคนอยู่กับที่นานๆไม่ได้ ต้องออกไปข้างนอกซึ่ง ก็ต้องพยายามฝึกครับอาจจะต้องฝึกนั่งสมาธิแล้วล่ะเพราะว่าผมสำรวจห้องมาหลายรอบแล้ว ทุกซอกทุกมุมนะครับเดินแล้วเดินอีก ทีวีก็ไม่รู้จะดูอะไรแล้ว ก็ยังไง ฝากด้วยแล้วกันสำหรับคนที่ มีมุมมองกับการติดเชื้อโควิดนะครับรวมถึงท่านที่ รู้สึกว่าเราไปอยู่ในสถานที่ที่เสี่ยงหรือว่ายังไงก็ตรวจเช็คตัวเองเดี๋ยวนี้ก็มี ATK อะไรราคาก็ลงมาเยอะแล้ว ก็สามารถตรวจเช็คได้เพื่อการใช้ชีวิตในยุคนี้นะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ